ในยามค่ำคืนที่ทุกคนกำลังหลับไหล ยังคงมีกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่เขาทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เพื่อตามหาเสียงบางอย่าง ที่อยู่ใต้ท้องถนน หาไปตามเส้นทางอย่างไม่ลดละ ไม่ท้อถอย ก็เพื่อลูกค้าของพวกเรานี่แหละครับ จะได้ใช้น้ำได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ด้วยพลังของการทำงานเป็นทีม วางแผนเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย การลดน้ำสูญเสียคือเป้าหมายของพวกเรา พวกเรามีทีมเวิร์ค มีแผนงานที่ชัดเจน มีความร่วมมือของกลุ่มภาคีเครือข่าย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และแน่นอนว่าพวกเราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ด้วยพลังของความร่วมมือ เพราะพวกเราคือทีมเดียวกัน ทีมเวิร์ค